สวัสดีค่ะ พบกับรายการข่าวการศึกษาประจำวันศุกร์ที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ สำหรับเช้าวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่สอสค่ะ จัดติวเข้มผู้เรียนอาชีวศึกษาที่ผ่านเข้ารอบการแข่งขัน การเป็นผู้ประกอบการโครงการอาชีวะสร้างสรรค์ แปรฝันสู่ธุรกิจ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รอบ ยี่สิบ ทีมค่ะ นายมณฑลภาคสุวรรณรองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เป็นประธานเปิดการอบรมในโครงการอาชีวะสร้างสรรค์แปรฝันสู่ธุรกิจ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระยะที่ สอง รอบ ยี่สิบ ทีม โดยมีผู้เข้ารับการอบรมประกอบไปด้วยครูที่ปรึกษา และนักเรียนนักศึกษารวมทั้งสิ้น แปดสิบ คนค่ะ รองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้กล่าวว่าสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสอส ได้ดำเนินโครงการอาชีวะสร้างสรรค์แปรฝันสู่ธุรกิจ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยจัดการอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพผู้เรียนอาชีวะในการเป็นผู้ประกอบการระยะที่ หนึ่ง กับทีมธุรกิจที่ผ่านการคัดเลือกแล้วจำนวน แปดสิบห้า ทีม เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมาและได้คัดเลือกทีมธุรกิจดีเด่นให้เหลือจำนวน ยี่สิบ ทีม เมื่อวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเข้ารับการอบรมพัฒนาศักยภาพผู้เรียนอาชีวศึกษา ในการเป็นผู้ประกอบการแบบเข้มข้นระยะที่ สอง โดยการคัดเลือกดังกล่าวนะคะ ดำเนินการคัดเลือกโดยคณะกรรมการจากผู้แทนสถาบันการเงิน ผู้ประกอบการผู้ทรงคุณวุฒิ และคณะกรรมการที่ได้รับการแต่งตั้งจากสอส สำหรับการอบรมในครั้งนี้ค่ะ เพื่อให้ทีมธุรกิจที่ผ่านการคัดเลือกได้พัฒนาแนวคิดด้านนวัตกรรม สู่ผู้ประกอบการนวัตกรรม และมีทักษะองค์ความรู้เชิงลึก ตลอดจนเทคนิคต่างๆ ในการเป็นผู้ประกอบการ เช่น เทคนิคการถ่ายภาพ การตัดต่อวิดีโอ เพื่อการนำเสนอสินค้า เคล็ดลับของผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จ และการสร้างนวัตกรรมธุรกิจพิชิตกลุ่มเป้าหมายยุคดิจิทัลเป็นต้น ซึ่งถือได้ว่าเป็นการพัฒนาศักยภาพธุรกิจแก่ผู้เรียนอาชีวศึกษา โดยหลังจากการอบรมสอสนะคะ จะให้เงินทุนสนับสนุนทั้ง ยี่สิบ ทีม เพื่อให้ไปดำเนินธุรกิจระหว่างเดือนกันยายน จนถึงพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจะมีคณะที่ปรึกษาธุรกิจที่เป็นผู้เชี่ยวชาญ และผู้ประกอบการให้คำปรึกษาแก่ทีมธุรกิจดีเด่นก่อนจะดำเนินการคัดเลือกและจะแสดงผลงานของทีมธุรกิจดีเด่น ยี่สิบ ทีม ในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อไปค่ะ